สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่นะครับ ที วี หนึ่งแปดสาม นะครับมาร์กาเร็ตนะนี่รถญี่ปุ่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อมาเรื่อยๆนะฮะกล่องนี้มีอยู่ สี่ ชิ้นครับโมเดล สอง สอง หนึ่ง ฐานหนึ่งครับที่ตัวโมเดลกันบ้างครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอประกอบไปเลยนะ มันจะมี สอง ชิ้นอย่างนี้ก็เสียบเข้าไปปุ๊บอ่ามาร์กาเร็ตครับนี่เป็นการ์ดของเผ่าคูจาครับปกป้องเมืองนะฮะนี่เขาเป็นอย่างนี้ใช้อาวุธเป็นธนูนะพวกนี้ใช้ฮาคิได้นะครับผมนี่ครับคันอันนี้ดอกธนูคันธนูจะเป็นงูครับใช้งูเป็นคันธนูนะนี่ผ้าคลุมนะครับนี่ตาปั๊มมาดูหน้าเขาอีกทีนี่สวยครับใครที่เก็บเผ่าคูจาก็ต้องมีให้ครบนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเสามันมากครับเสาของเขาก็จะเขียนว่ายี่สิบสอง C นะเอ้ย G G G อ่ายี่สิบสอง G เห็นไหมโอเคต่อไปฐานนะครับอ่ายี่สิบสอง G ด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับก็อันนี้มันจะอยู่ในผ้าคลุมนะเพื่อนๆนะอ่าอย่างนี้ก็มีหมุดด้วยระวังโอเคครับเรียบร้อยไปดูเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ